はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest ที่เราจะได้สู้กับบอสแบบตัวต่อตัว แล้วก็จะมีของรางวัลที่เป็นแฟชั่นจากแคมเปญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาที่ตรง Quest Counter แล้วก็เลือกหัวข้อแรกหัวข้อ Limited Quest นะครับและนี่ก็จะเป็น Quest ในครั้งนี้ที่เราจะลงกันแบบคนเดียวลงแบบ solo quest กันเลยนะครับกับตัว quest Drill Enhanced Enemy Suppression นะครับก็จะเป็นตัว quest ที่เราจะได้สู้กับบอสแบบตัวต่อตัว ซึ่งบอสตัวนี้นะครับมันจะมีการเปลี่ยนไปในทุกๆวันนะก็คือจะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับโดยตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็นตัวบอสลุยโนมันจะเป็นลุยโนทั้ง 4 ตัวเลยนะครับก็คือจะเป็นตัวแองเจิลจะมีตัวกริฟฟอนอย่างวันนี้ก็เป็นไบบันแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นตัวแลกเน่แล้วก็จะวนอย่างเงี้ยกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว quest นี้นั้นมันจะมีถึง 3 rank กันเลย ซึ่งในตอนเริ่มต้นนะครับมันจะมีแค่ rank 1 rank เดียว และเมื่อผ่านปุ๊บก็จะปลดล็อก rank 2แล้วก็ rank 3ตามลำดับไปนั่นเองนะครับ โดยแต่ rank นั้นตัว monster ก็จะมีเลเวลที่สูงขึ้น เงื่อนไขการเข้าก็คือแต้ม Battle Power เนี่ยก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ อย่างเช่นใน rank แรกเนี่ยจะได้เจอกับบอสเลเวล 90 ต้องการ Battle Power ตั้งแต่ 3,840 ขึ้นไปถึงสามารถลงกันได้ ต่อมา rank 2 ก็เจอกับ บอสเลเวล 92 ต้องการ Battle Power 3,918 ขึ้นไป แล้วก็ rank 3ก็คือจะเป็น rank สูงสุดในตอนนี้นะครับ ก็คือจะเจอกับบอสที่เป็นเลเวล 94 แล้วก็เงื่อนไขการเข้าเนี่ยก็คือต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ 3,960 ขึ้นไปถึงสามารถลงตัว quest นี้กันได้นะครับ แล้วก็สำหรับการผ่านก็คือทำการกำจัดบอสให้ได้ภายใน 15 นาที quest นี้เวลาจำกัดอยู่ที่ 15 นาทีนะครับ ถ้าหากว่าเวลาหมดลงปุ๊บ quest ก็จะล้มเหลวนั่นเองนะครับ ส่วนของนั้นก็แบบว่าเป็นของทั่วไปแบบว่าอาวุธล่าสุดชุดเกราะล่าสุดเอ่ยมีตัวหลอดฮาลูฟิลิเลียหลอดขั้นสูง มีตัวโปเกกินเดอร์ของอัปเกรดตัวอาวุธกับตัวชุดเกราะก็มี แล้วก็ไฮไลท์เลยก็คือมีการ drop ตัว N Weapon Blade A กันด้วยนะครับ มันจะเป็นไอเทมที่เราสามารถใช้ในการแลกหลอดอเมนขั้นสูงกันได้ ก็สามารถมาฟาร์มหากันได้จากตัว quest นี้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในการเล่นตัว quest นี้นะครับ ในแต่ละ rank เนี่ยมันจะมีการเพิ่มความยากขึ้นไปจากการที่เลเวลของบอสมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วมันจะมี buff พิเศษเนี่ยให้กับตัวบอสด้วย มันจะคล้ายๆกับตัว quest หอคอยลูเชียลูที่ตัวบอสเนี่ยมันมีการได้รับ buff พิเศษไปนะครับ อย่างเช่นตัวบอสไบบันในครั้งนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็น rank ที่ 1ปุ๊บ ก็จะมี debuff ที่ถ้าหากว่าบอสมีการโจมตีโดนเรานะครับ จะมีโอกาสที่ทำให้ติดสถานะ burn ก็คือสถานะเผาไหม้นั่นเองนะครับ แต่ว่ายังเป็นขั้นต่ำอยู่นะ แต่ว่าเป็นขั้น 2ปุ๊บ จากขั้นต่ำก็คือจะกลายแบบเป็นระดับกลางๆก็คือโดนเผาที่แบบแรงมากขึ้นแล้วก็จะมี debuff อีกหนึ่งตัวก็คือทำให้การติดสถานะเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเป็น 200% แล้วก็ rank 3ปุ๊บก็มีการเผาแบบว่าแบบเป็นขั้นระดับสูงเลยแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์จาก200ไป 200% แล้วก็เมื่อบอสทำการโจมตีโดนเรานะครับผู้เล่นเนี่ยจะโดนติดสถานะ debuff ที่เป็นการลดพลังโจมตีกับพลังป้องกันลงไปนะครับมันจะเป็น buff ที่เพิ่มขึ้นมาให้กับตัวบอสให้แบบว่ามีการเพิ่มระดับความยากที่เพิ่มเติมมากขึ้นซึ่งบอสแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี buff ที่ไม่เหมือนกันนะแบบบางตัวก็แบบว่าอาจจะมีการติดสถานะง่ายมากขึ้นเวลาเลือดบอสลดลงไประดับหนึ่งก็มีการลด max เลือดเราตามไปประมาณนี้นะครับซึ่งในแต่ละบอสเนี่ยก็จะมี debuff ที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงที่มีการบวกบู๊กันอยู่ด้วยแล้วนะทีนี้เราไปเริ่มตัว quest กันดีกว่า เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับที่บอกไว้ก่อนว่าอันนี้จะเป็นการลงแบบ rank ที่ 3 นั่นเองนะครับก็สำหรับบอสในวันนี้ก็คือจะเป็นตัวบอสใบบันที่จะอยู่ในฝั่งของสุเทียฝั่งของเข็มเขาไฟลาวานะครับคือบอสทั้ง4ตัวที่มาในครั้งนี้เนี่ยมันจะมีพื้นที่แยกกันไปในตามแต่ละโซนกันเลยนะเปิดมาก็จะมียาฟื้นให้เราเก็บนะครับก็จะคล้ายๆกับการลงตัวDuel Quest กันเลยทีเดียวนะแล้วก็ทำการกด teleport และเริ่มตัว quest กันเลยนะครับซึ่ง quest นี้จะมีเวลาให้ทั้งหมด 15 นาทีแล้วก็จะเจอกับบอสเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ในฉากนี้เนี่ย โดยรอบนะครับมันเป็นเหวนะอันนี้เราสามารถตกลงไปแล้วก็รับความเสียหายกันได้แล้วก็ในตามแต่ละทิศนะครับจะเห็นว่ามันจะมีทิศเริ่มต้นแล้วก็จะมีให้เราเก็บตัว Photon Blast อยู่ด้วยอาจจะเห็นว่าจะมีให้เราเก็บ Photon Blast นะครับด้านซ้ายกับขวาแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นจุดที่เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ของ MARS กันได้แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเรายังเข้าไม่ได้ครับคือตรงนี้มันเป็นกำแพงที่เรายังไม่สามารถเข้าไปได้แล้วมันเปิดยังไงล่ะมันจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเวลาผ่านไปครบ4นาทีถ้าหากว่าผ่านไป4นาทีปุ๊บกำแพงก็จะเปิดออกให้เราสามารถไปเก็บของมาใช้งานกันได้นะครับซึ่งเนี่ยมันเป็นฟีเจอร์ที่เอาไว้รองรับกับ quest ในสัปดาห์หน้าที่แบบว่ามันจะเล่นยากขึ้นแต่ว่าในตอนนี้เนี่ย quest อันนี้สัปดาห์แรกมันจะเป็นตัว quest ที่แบบง่ายๆอ่ะเจอแค่บอสแค่ตัวเดียวซึ่งเวลาในการเล่นมันปกติมันจะไม่ถึง4นาทีนะครับถ้าหากว่าใครทำเกียร์มาดีๆประมาณนึงเนี่ยประมาณสัก 1-2 นาทีก็สามารถจบตัว quest กันได้งั้นเดี๋ยวผมจะตีบอสให้เหลือเลือดนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเหลือเวลาไว้ประมาณสักอะไรนะผมขอรอเวลา4นาทีก็แล้วกันจะได้เห็นว่ากำแพงมันจะเปิดออกมานะครับ
逃がさない。当てる当てる。逃がさない。逃がさない。当てる。逃がさない。当てる。当てる。逃がさない。逃がさない。当てる。当てる。当てる。
นี่ครับผมเสียทีผ่านไปนะครับ เราจะเห็นว่าตัวกำแพงที่กั้นทั้ง 3 ทิศเนี่ยก็ได้ถูกเปิดออกกันแล้วนะครับ ก็คือสามารถไปเก็บโฟนบาร์มาใช้งานได้ถึง 2 ครั้ง แล้วก็ยังมีแบตเตอรี่เนี่ย MARS รออยู่กันด้วยนะครับ แต่ว่านี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นแบบ แค่อะไรนะ แค่ quest แรกๆเจอบอสตัวเดียวมันเลยแบบว่ายังไม่ได้ใช้มาก แต่ถ้าหากเป็นครั้งต่อไปเนี่ยมันจะมีการใช้งานนะครับก็มีการบอกว่าได้ rank อะไรผ่านเวลาโดยการใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็จะมีของรางวัลมาตามนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่เป็นไฮไลท์สูงสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับ นั่นก็คือตัว N Weapon Base A ก็คือจะเป็นไอเทมที่เราสามารถใช้ในการ trade เรื่องของหลอด augment กันได้ แล้วก็จะมีทั้งตัวของที่ใช้ในการอัปเกรดตัวอาวุธกับตัวชุดเกราะเอยของจิปาถะทั่วไป ส่วน augment นั้นก็จะมีตั้งแต่ตัวหลอดโดราเอลูมีหลอด LC หลอดขั้น 5 มีเอจิโซกันอยู่ด้วยนะครับ มีตัวหลอดโดมินาฟาอุนเดต้าก็ drop ใน quest นี้เหมือนกันนะครับก็คือถ้าหากว่าใครที่ต้องการตัวหลอดฟาอุนเดต้าก็สามารถมาฟาร์มหากันได้อ่ะเดี๋ยวขอเก็บของก่อน โอเค เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าจะแบบทำการออก quest หรือว่าจะ retry ก็คือทำการวนเล่นซ้ำมาอีกรอบหนึ่งโดยที่ไม่ต้องไปที่หน้าล็อบบี้อีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอทำการกดออกก่อนอ่ะก็คือทำการจบ quest รอบหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถปลดล็อก rank ใหม่ต่อไปได้ แล้วก็ rank 3เนี่ยจะเป็น rank ที่สูงที่สุดกันแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้เรื่องของตัวเหรียญ อ่ะสำหรับตัวเหรียญที่เราได้รับกันมานะครับที่มันเป็นตัวเหรียญ a Weapon Blade เนี่ยก็คือให้เรามาที่ร้าน Item Trader จากนั้นก็เลือกหัวข้อล่างสุดในตอนนี้นะครับ มันจะเป็นร้านที่เราสามารถนำเหรียญ A Weapon Blade เนี่ยมาทำการแลกกันได้ ซึ่งก็คือเราทำการเก็บตัวเหรียญ A นะครับทั้งหมด 50 เหรียญจะสามารถแลกตัว 2 หลอดนี้ได้นะครับ มันก็คือหลอดขั้นสูงในตอนนี้เลยก็คือตัวหลอดลักฮาลูฟิเลียแล้วก็แกรนกราเดียโซนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราต้องใช้เหรียญนะครับจำนวน 50 เหรียญ 50 เหรียญนะ ในการแลก 1 หลอด ซึ่งแต่ละหลอดเนี่ยเราสามารถแลกได้ทั้งหมด 5 ครั้งด้วยกันนะครับ หมายความว่าเราเก็บตัวเหรียญมาแค่ 500 เหรียญก็สามารถแลกได้ครบทั้งหมดกันแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นการแลกที่ไม่มีการ reset นะ คือปกติแล้วเวลาที่ทำการแลกของพวกเนี่ยมันจะมีการจำกัดว่าได้เท่านี้ต่อสัปดาห์นะ แล้วก็บอกว่าจะมีการรีเนี่ยในอีกกี่วัน แต่ว่าสำหรับเหรียญใน patch ตอนนี้นะครับไม่มีการบอกว่ามันจะมีการรีก็คือแลกครบ 5 ครั้ง 5 ครั้งปุ๊บก็ถือว่าเป็นการจบการแลกส่วนเหรียญที่เหลือเนี่ยก็จะเอามาแลกเป็นตัว N Grinder เท่านั้นเองในอัตรา1ต่อ 1 นะครับผมนี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแลกตัวเหรียญ N Weapon Base ที่เราได้รับกันมา ซึ่งความจริงไม่ใช่แค่ quest นี้นะ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัว Urgent Quest มันจะเป็น Urgent Quest ของตัวบอส Dark f i l e Solus แบบ rank 2 ก็จะมีการ drop เป็นการได้รอบละ 10 เหรียญกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือสามารถค่อยๆรวบรวมเนี่ยมาทำการแลกกันได้ แล้วก็เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับ มันจะมีการเพิ่มตัวอีก quest หนึ่งเข้ามา เป็น quest ตัวนี้เลยครับ แต่ว่าจากเดิมที่เราจะเจอกับบอสเพียงแค่ตัวเดียว แล้วก็แบบวนกันไปในแต่ละวันใช่ไหมคราวหลังนะครับ มันจะเป็นการที่รวมบอส 4 ตัวในรอบเดียวไปเลย ซึ่งคราวเนี่ยเราใช้เวลาที่นานมากขึ้น ก็ทำให้เราสามารถไปเก็บทั้งเรื่องของ Photon Blast เอยใช้งานตัวแบตเตอรี่ MLS เพิ่มเติมกันได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนั้นจะเป็นตัว quest ที่จะมาในสัปดาห์หน้านะเราก็ลืมบอกไปเลยว่าตัว quest นี้นะครับอยู่ทั้งหมด 2 สัปดาห์นะ ก็คือตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2024 นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัว Limited R Task กันอยู่ด้วย แล้วก็มี Daily Task นะครับมาดูที่ตัวงาน สำหรับตัวงานนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากงานรายวันก่อน มันจะมีงานรายวันนะครับ ที่จะให้ทำการผ่านตัว quest เนี่ย อย่างน้อยๆ วันละ 1 ครั้ง ก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขนะครับ ของรางวัลก็จะเป็น30,000 EXP จะมีตัวบัตร Special Scan Ticket และบัตร N Augment Transfer อย่างละ 1 ใบด้วยกันนะครับ ก็คือแต่ละวันเนี่ยก็สามารถมาทำการฟาร์มบัตรกันได้ แล้วก็จะมีงานตัว Limited ที่จะให้แบบลงตามจำนวนรอบเหมือนกับตัว Limited Quest เมื่อสัปดาห์ก่อนกันเลยนะครับ ก็คือทำการผ่านตัว Quest เนี่ยให้ครบทั้งหมด 5 ครั้ง 10 ครั้งไปเรื่อยๆ ก็จะมีของรางวัลที่มันจะแบบเป็นเรื่องของตัวแฟชั่นนะครับ คือแคมเปญในครั้งนี้เนี่ยมันจะมีทั้งทรงผมเครื่องประดับกับตัวชุดที่เป็นแฟชั่นพิเศษ แล้วก็จะยังมีของอื่นๆอย่างเช่น 20 Star Gem 20 SG เอยจะมีตัว Accessory ประดับเป็นผีเสื้อ มีผีเสื้อ skill level 1 ประมาณนี้ แล้วก็จะมีแบบผ่านให้ครบ 15 20 30 ครั้งก็แบบว่ามีทั้งตัวเครื่องประดับมี Engage Success 100%ส่วนตัวงานอันนี้ที่แบบผ่าน 20 ครั้งนะครับ จะเห็นว่าจะมีตัวชุดแบบ เป็นตัวชุดแบบญี่ปุ่นแบบ V2 กันเลยใช่ไหมซึ่งอันนี้นะครับยังได้รับเงินอีกด้วยนะ จะเห็นว่ามันมีเงินเป็นของรางวัลเนี่ย 500,000 N เมเซนต้ากันเลยนะครับถ้าหากว่าลงครบปุ๊บก็ได้รับตัวเงินกับของประดับมา แล้วก็ขั้นสุดท้ายก็คือผ่านครบ 30 ครั้งในช่วง 2 สัปดาห์นี้ ก็จะได้รับชุดอีก 1 อัน แล้วก็เครื่องประดับอีก1ตัวได้เรื่องของทรงผมอีก 1 อันกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นของรางวัลจากแคมเปญในครั้งนี้ที่แค่ให้ลงให้ครบทั้งหมด 30 ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่อยากจะมาฟาร์มของ drop ในตัว quest แล้วก็มาเก็บจำนวนรอบนะครับ ผมจะแนะนำว่าตอนนี้อย่าเพิ่งลงทำไมเลยเหรอ นั่นก็เพราะว่ามันจะมีบูธพิเศษในวันที่ 5 เป็นต้นไปนะครับตอนนี้ถ้าหากว่าเรามาดูที่ตัว quest ตัว quest ในตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมี boost EXP กับระดับใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันเป็น boost ที่มาจากวัน PSO2 Day ของฝั่งพรีเมียมซึ่งก็เลยจะมีการบวก boost ให้แต่ว่า boost ของตัว quest ที่จริงๆเนี่ยมันจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 25 เวลาเที่ยงก็คือวันจันทร์ตอน 10 โมงเช้าเป็นต้นไปจนแบบจบกิจกรรมกันไปเลยนะครับคือวันที่ 4 เลยนะ มันจะมีการบวก boost airdrop นะครับเพิ่มขึ้น 100% preset เพิ่มขึ้น 100% ด้วย แล้วก็ไฮไลท์ก็คือจะมีการลดเลือดของ monster ลงไป 30% นะครับหมายความว่าบอสที่เราเจอกันไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมันจะเลือดน้อยลงกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะแบบฟาร์มง่ายๆแค่เก็บร้อยกว่า30รอบก็พอแล้วเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้ลงตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นไปที่ตัวเลือกของตัวบอสเนี่ยมันจะน้อยลงไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่ boost ตรงส่วนนี้นะมันจะ boost ให้กับฝั่งของตัว Dex Base Noise Pan บอส Dark Phalanx 2 ก็จะมีการเพิ่มระดับด้วยแต่ว่า quest ที่มีการลดเลือดเนี่ยจะมีแค่ quest นี้กับตัวบอส Dark File rank 2เท่านั้นนะครับมันจะเป็นแคมเปญที่เราจะเล่นได้ง่ายขึ้น drop ของได้มากขึ้นประมาณนี้อ๋อแล้วก็มีเรื่องของตัว title หรือก็คือฉายากันด้วยนะครับมันจะมีฉายาที่ให้ทำการผ่าน quest เนี่ยอย่างน้อยๆสักหนึ่งครั้งก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขนะครับก็แบบว่าเป็นเงื่อนไขแบบธรรมดาทั่วไปกันเลยก็คือทำการผ่านสักหนึ่งครั้งในช่วงเวลานี้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 4 เนี่ยผ่านสักหนึ่งครั้งก็เป็นการผ่านเงื่อนไขของรางวัลก็จะมีทั้งชื่อฉายาแล้วก็แต้ม Star Gem อีก 5 SG ด้วยกันนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัว quest ในช่วงสัปดาห์แรกในครั้งนี้นะครับก่อนที่ในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีการเพิ่มตัว quest ที่เป็นการรวมบอส 4 ตัวใน quest เดียวซึ่งเดี๋ยวก็จะมารีวิวทีนึงว่ามีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมอะไรต้องเจอกันบ้างกับตัว quest นั้นก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตทีนึงในสัปดาห์ต่อไปก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน